โห ปาเตมอ เอาละ นี่หมายซองเย็น สวัสดีค่ะ ยังมาเป็นสาวสวนจะไปเก็บผลไม้คุณพ่อละไหมตรงนี้ค่ะ อ๋อเรียบร้อยทำไม ลูด ใจเราเก็บผลไม้แล้วดีกว่านี่คือผลไม้แต่โจพาทุกกาบดูสิ นี่คือองุ่นกับน้ำลาย
นี่คือ
เคโตลูกมะม่วงเขียวมะม่วงเหลืองและนั่นก็คือองุ่นเขียวโอ้โห ปาเตมอ เอาละเดี๋ยวเราจะเก็บผลไม้ค่ะเอาแล้วนะไปเลย
เบาๆสิ เดี๋ยวก็ลง
แต่แก้เนี่ย
ก็แตก
องุ่น
ก็แตกแล้วนะสิลูกโยนแรงเกินไป
เอาเอาไป
อันนี้เหรอ อ๋อ นี่
นี่
เบาๆสิ อ่า
ตัดหุย น่ะน่ากิน หนึ่งอีกสองลูก อือจะจะได้ยัง ตัด อ่ะลูกสุดท้าย
คือ
แตงโม
โอ้โหใหญ่ไหม
ใหญ่
ไหวไหมเนี่ย
ไหวค่ะ
ยกไหวไหม
อุ้ย อุ้ยอยาก อึดอึด
กิ้งไปดีกว่ามั้ง
เยี่ยมไปดีกว่ามั้ง
เออเอาสิ
เดี๋ยวขวา โอ้ย
ก็บอกแล้วว่ากิ้งไปดีกว่ามั้ง
ยิ่งได้ดีกว่า
<laughs> กิ้งไปดีกว่า โอ้ no
เอาแล้ว
โอ้ no หกหมดเลยอ่ะ
สงสัยจะต้องเอาไปขายแล้วไปเลยดีกว่า เอ้ย ดังโมหลักมาก จะเข้ามาจะเข้ามา ผลไม้ โย เรียกเข้ามาค่ะเรียกเข้ามา
ขายเลยคะ
เรียก ใครอะไรคะ
<laughs>
เรียกเข้ามาค่ะเรียกเข้ามา
ว้า
เรียกเข้ามา
ว โอ้อยากกินผลไม้อยู่พอดีเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วอะไรดีบ้างคะ
มีอะไรบ้างล่ะคะ
เอาแต่อะไรดีคะ
แล้วบอกว่ามีอะไรบ้างอะคะ
มีอะไรบ้าง จะมีอะไรบ้างคะ
มีแอปเปิลใช่ไหมคะ
แอปเปิ้ล
ไหนมีแอปเปิลไหมคะ
นี่นาย
กี่บาทอะคะ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเหรอขอเอาสักเท่ากี่เท่าไหร่ ขอเอาครึ่งกิโลค่ะครึ่งกิโล ยังไม่ถึงครึ่งเลยค่ะคุณลูกค้าแล้วปีทำไมอันนี้เฮ้ยขี้โกงโกงตาช่างนี่หว่า ที่จริงยังไม่ถึงเลยนะ
ทำให้จิกกุ๊กยุกก็ใส่
อีกลูกนึง
เอาให้หมดเลย
อีกลูกนึงค่ะ เอาแค่สองลูกพอบอกว่าเอาแค่สองลูกพอค่ะ
แถมแม่บอก
โอ้
YaiMai บอกแถมค่ะ
โอ้แถมหมอขอบคุณค่ะโอเคค่ะเอาแอปเปิลแล้วขอเอาอะไรอร่อยอร่อยแบบแนะนำบ้างคะในร้านนี้ส่วนใหญ่คนมาซื้อบ่อยอะค่ะมีอะไรบ้างคะ
เอ้ยก็ไม่รู้
ถามว่ามีอะไรบ้างที่แบบติดแนะนำในร้านนี้อะค่ะ
จะซื้ออะไรบ้างบอก
<laughs>
ดูแล้วเท้าสิเอาเต็มไหม
เอาค่ะลูกเลยดีกว่าโอเคนะคะ
ไม่เอา
พี่จะเอาหมดลูก
ใส่ถุงชั่งกิโลเฮ้ยใส่ถุงชั่งกิโลเลย
ไม่ เอา
พี่บอกว่าเอาแตงโมไม่ได้เอาไม่ได้เอาแคนตาลูป
เอาดอลูกดี
เอา
เอาพี่จะเอาแตงโม
กว่า
เอาหมดไปเลย
เอา เอาให้หมดไปไม่ได้
เอา จ้างแตงโม
โอ๊ย
หยิบไปหน่อยลูกค้า
พี่จะเอาแตงโม
ไม่เอา
เออเนี่ยดูโกงตาช่างมากเลย
ชั่งสิ ใส่ถุงค่ะ
อ่ะใส่ถุงดีกว่า
เมื่อไหร่จะได้อ่ะ
ใจเย็นสิ ใจเย็นๆนะ นั่นเลยอร่อยแน่นอน อ่ะไปเก็บ ไปกินกับที่บ้านกันเถอะ
โอ้ยมีมารยาทเลยอ่ะโยนแบบนี้ได้ไงอ่ะอ่ะเอาแตงโมค่ะ
หนักหนักลูกค้าค่ะ
เอาเลยคะ
หนักอ่ะ
หนักก็ยกสิฉันกินแตงโม
ไม่หนัก
โอ้ยจะกินแตงโมอ่ะช่วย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 
กิน หนึ่งสองสาม
สองสามเออ
อืด
เอ
อืด
อ
อุ้ยเอาดังออกเอาดังออก
โอ้ เออตักออกก็ตักออก
อุ้ย
โอ้ยสู้ๆโอ้โห เอ่ม โอ้ยตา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 ย โอเคกว่าจะได้กิน อ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่ถือถุงให้แล้วกัน
เอ้ย ทำไม่เป็น อืด อืด
อ่ะค่ะอันยกให้พี่บัวหน่อย
อืด
โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะโอเคเอาแค่นี้ดีกว่า อ่ะทั้งหมดนะคะเท่าไหร่ก็มีเอ่อแอปเปิ้ลเขียวสามลูกแคนตาลูปแล้วก็แตงโมค่ะเท่าไหร่คะทั้งหมด
ยี่สิบบาท
โอ้โหยี่สิบบาทขายถูกมากเลย
วันนี้ย่าก็ปิดแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยววันหน้าค่อยมาซื้อมาใหม่นะคะ
ค่ะ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะเดี๋ยวก่อนไปจุ๊บพี่บัวก่อน จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บก่อนสิ
จุ๊บช้ากลับบ้านด้วยนะ
ค่ะ
ลูกของหนูแล้ว
อืมร้านนี้บริการดีจริงอ่ะให้ทิปยี่สิบบาท บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อายุกดซับสไครบกับจอพี่หนูด้วยนะบ๊ายบายค่ะ
อืม